สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด้วยรักและอิสระ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการ Shift Timeline หรือการเปลี่ยนเส้นเวลา หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ แต่ยังสงสัยว่ามันคืออะไร เรากำลังประสบกับมันหรือเปล่า และวันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า 3 สัญญาณสำคัญที่บอกว่าคุณกำลัง Shift Timeline อยู่ แม้คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ตาม Shift Timeline คืออะไร ลองจินตนาการแบบนี้ค่ะ ชีวิตของเราทุกคนเหมือนกับการเดินบนถนนสายยาวที่มีทางแยกมากมายตลอดเวลา ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจ เลือก เชื่อ หรือกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณเหมือนเลือกเลี้ยวไปตามทางแยกนั้น บางแยกพาเราไปเจอคนใหม่ๆ บางแยกพาเราไปเจอโอกาสใหม่ๆ บางแยกพาเราไปสู่ความสุขหรือความท้าทายที่ต่างออกไป ทุกการเลือกคือการเดินเข้าสู่เส้นเวลาหรือว่า Timeline หนึ่ง แล้ว Shift Timeline คืออะไรล่ะ Shift Timeline คือการเปลี่ยนจากเส้นทางหนึ่งไปสู่อีกเส้นทางหนึ่ง เส้นทางที่พลังงาน ความเป็นจริง และประสบการณ์เปลี่ยนไป ลองนึกภาพว่าถ้าเมื่อวานคุณยังรู้สึกติดอยู่กับความเศร้า ความท้อแท้ ความรู้สึกหมดพลัง แต่วันนี้คุณเลือกที่จะมองบวกมากขึ้น เริ่มรักตัวเอง เริ่มเชื่อมั่นในชีวิต นั่นคือคุณกำลัง Shift Timeline เข้าสู่เส้นทางที่สดใสขึ้นกว่าเดิม ในทางฟิสิกส์ควอนตัมมีแนวคิดที่น่าสนใจมากค่ะ ทุกความเป็นไปได้มีอยู่พร้อมกันในทุกขณะ หมายความว่ามี Timeline ทุกแบบ ทั้งดีและร้าย ทั้งง่ายและยาก ทั้งเจ็บปวดและเปี่ยมสุข อยู่รอบตัวคุณพร้อมกัน แต่คุณจะเข้าถึง Timeline ไหนขึ้นอยู่กับความถี่พลังงานของคุณ ถ้าคุณส่งพลังงานความกลัว ความโกรธ ความขาดแคลนออกไป คุณจะถูกดึงดูดเข้าสู่ Timeline ที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์แบบนั้น แต่ถ้าคุณส่งพลังงานของความรัก ความศรัทธา ความหวัง คุณก็จะถูกดึงดูดเข้าสู่ Timeline ที่เบากว่า สูงกว่า และใกล้ตัวตนที่แท้จริงของคุณมากกว่า ในปรัชญาเต๋ามีคำสอนเรื่องการไหลไปตามเต๋า เต๋าหมายถึงเส้นทางธรรมชาติของจักรวาล คือการไม่ฝืน ไม่ยึด ไม่บังคับ ไม่ต้าน แต่ปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามจังหวะของมันเอง นี่คือการ Shift Timeline แบบเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามบังคับ เมื่อคุณเลิกฝืน เลิกพยายามควบคุมทุกอย่าง คุณจะกลับเข้าสู่ flow ของจักรวาล และเมื่ออยู่ใน flow จักรวาลจะพาคุณไปในเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดกับจิตวิญญาณของคุณเอง ในปรัชญาฮินดูและพุทธมีแนวคิดที่คล้ายกันค่ะ คือแนวคิดเรื่องกรรม หรือผลของการกระทำ ทุกสิ่งที่เราทำไม่ใช่แค่การกระทำภายนอก แต่รวมถึงความตั้งใจหรือ intention ภายในด้วย เมื่อเราปรับเจตนาให้บริสุทธิ์ มีเมตตา มีปัญญา เหมือนเราเปลี่ยนเส้นทางของกรรม เหมือนเราเลือกเส้นทางใหม่ที่มีผลลัพธ์ใหม่ ในมุมนี้นะคะ Shift Timeline ก็คือการเลือกใหม่ ตั้งเจตนาใหม่ และลงมือทำใหม่ แม้โลกภายนอกจะดูเหมือนเดิม แต่เมื่อภายในเปลี่ยน Timeline ภายนอกจะค่อยๆเปลี่ยนตามความถี่พลังงานใหม่ของคุณ Shift Timeline คือการเปลี่ยนเส้นทางชีวิต โดยการเปลี่ยนพลังงานและความถี่ของตัวเอง จากการตัดสินใจใหม่ คิดใหม่ มองใหม่ เชื่อใหม่ และกลับมาอยู่ในโฟลว์ของจักรวาล แทนการฝืนหรือบังคับ ในทุกการเลือกคุณกำลัง Shift Timeline อยู่แล้ว คำถามคือ คุณกำลัง Shift Timeline ไปสู่ Timeline แบบไหนคะ Timeline ที่หนักหรือ Timeline ที่เบา Timeline ที่ตื่นรู้หรือ Timeline ที่ยังไม่เห็นตัวเอง ทุกวันคุณเลือกได้เสมอค่ะ 3 สัญญาณที่กำลังบอกว่าคุณกำลัง Shift Timeline โดยไม่รู้ตัว เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง สัญญาณที่ 1 คือคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่แปลกออกไป คุณอาจเคยเจอความรู้สึกนี้ สถานที่เดิมๆที่คุณเคยชิน แต่วันนี้มันรู้สึกไม่เหมือนเดิม หรือคนเดิมๆที่คุณเคยคุยด้วย แต่วันนี้เขาดูเปลี่ยนไปหรือปฏิบัติกับคุณต่างออกไปจากเดิม บางคนบอกว่าเหมือนเราเข้าไปในฉากใหม่ สถานที่เดิมแต่ความรู้สึกไม่คุ้นเคย คนเดิมแต่เขาเหมือนเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งของตัวเอง ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันคือผลสะท้อนของพลังงานใหม่ที่คุณกำลังปล่อยออกไป เมื่อคุณเริ่มปรับความคิด เปลี่ยนความเชื่อ หรือปล่อยสิ่งเก่าๆในใจ ความถี่พลังงานของคุณจะเปลี่ยน และโลกภายนอกจะตอบสนองตามพลังงานใหม่นั้น ในคำสอนของเฮอร์เมติกมีคำกล่าวที่ว่า as within so without ซึ่งหมายถึงสิ่งที่อยู่ภายในสะท้อนออกมาภายนอก เมื่อภายในของคุณเปลี่ยน ภายนอกคุณก็จะเปลี่ยนตาม เนี่ยแหละคือสัญญาณแรกที่บอกว่าคุณกำลัง shift timeline ต่อมานะคะ สัญญาณที่2 คือคนเก่าๆ ค่อยๆหายไป และคนใหม่เข้ามาแทน คุณเคยไหมคะ อยู่ดีๆ เพื่อนบางคนเริ่มห่างไป คนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดเริ่มไม่ค่อยเข้าใจเราเหมือนเดิม แต่ในขณะเดียวกันมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต และกับคนใหม่นี้คุณรู้สึกสบายใจเป็นตัวเองได้มากกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันเกิดจากพลังงานของคุณที่เปลี่ยนความถี่ เมื่อพลังงานของคุณเปลี่ยน สนามแม่เหล็กชีวิตของคุณก็เปลี่ยน คุณจะเริ่มดึงดูดคนใหม่ๆที่สอดคล้องกับพลังงานใหม่ของคุณมากขึ้น ในปรัชญาพุทธศาสนามีแนวคิดเรื่องอุปนิสัยสัมพันธ์ หมายถึงคนที่เราพบไม่ใช่เพราะโชคชะตาแบบสุ่ม แต่เป็นเพราะกรรมสัมพันธ์หรือการเชื่อมโยงจากพลังงานในอดีต เมื่อกรรมหนึ่งจบ คนหนึ่งก็จางหาย เพื่อเปิดพื้นที่ให้กรรมใหม่หรือความสัมพันธ์ใหม่ได้เข้ามา เนี่ยแหละค่ะ คืออีกสัญญาณหนึ่งสำคัญที่คุณกำลัง shift timeline เพราะเมื่อ Timeline เปลี่ยน ผู้คน พลังงาน โอกาส ก็เปลี่ยนไปตามเส้นทางใหม่นั้นด้วย ต่อมานะคะ สัญญาณที่3คือ สถานการณ์เก่าๆ กลับมาทดสอบคุณอีกครั้ง เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ทำไมเรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ คนเดิมๆ กลับมาในชีวิตอีกครั้ง เหมือนชีวิตวนลูป แต่ในมุมที่ต่างออกไป ความจริงคือ นี่ไม่ใช่ความล้มเหลว ไม่ใช่คุณกลับไปที่เดิม แต่เป็นการทดสอบสุดท้าย ก่อนที่คุณจะก้าวข้ามเส้นเก่าไปสู่ Timeline ใหม่ จักรวาลเหมือนกำลังถามคุณว่า ครั้งนี้คุณจะเลือกแบบเดิมหรือเลือกใหม่ คุณพร้อมจะตอบสนองจากความกลัวหรือจากความรัก คุณจะหนีปัญหาหรือยืนมองมันด้วยความเข้าใจ ทุกครั้งที่คุณเลือกใหม่ เลือกจากความรัก ความเข้าใจ ความศรัทธา ความกล้าหาญ คือการ activate timeline ใหม่ที่พลังงานสูงกว่าเดิม ในศาสตร์คับบาลาหรือศาสตร์ต้นไม้แห่งชีวิต มีคำกล่าวว่า ทุกประสบการณ์คือบททดสอบเพื่อผลักดันจิตวิญญาณให้เติบโต ดังนั้นทุกความท้าทายที่ย้อนกลับมา คือโอกาสในการยืนยันว่าฉันเปลี่ยนแล้ว และเมื่อคุณเลือกใหม่ Timeline ใหม่จะเปิดออกต่อหน้าคุณทันที และนี่คือ 3 สัญญาณหลักที่บอกว่าคุณกำลัง Shift Timeline อยู่โดยไม่รู้ตัวค่ะ สรุปอีกครั้งนะคะ 1. คุณรู้สึกเหมือนโลกเดิมแต่ไม่เหมือนเดิม 2. คนเก่าๆค่อยๆหายไป คนใหม่เข้ามาแทน 3. สถานการณ์เก่าๆกลับมาทดสอบคุณอีกครั้ง จำไว้นะคะ ทุกการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลลัพธ์จากพลังงาน ความคิด ความเชื่อ และการเลือกของคุณ หากคุณเคยเจอสัญญาณแปลกๆ ที่บอกว่าชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะรู้สึกว่าโลกเปลี่ยน คนรอบตัวเปลี่ยน หรือแม้แต่ตัวคุณเองเปลี่ยนไป อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะนี่คือสัญญาณที่ดีมากๆเลยค่ะ มันแปลว่าคุณกำลังตื่นรู้หรือ awakening และพร้อมที่จะเดินบนเส้นทางใหม่ หรือ Timeline ใหม่ที่สูงขึ้นกว่าเดิม แล้วเราจะ shift Timeline อย่างมีพลังได้อย่างไร จริงๆแล้วการ shift Timeline ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ มันไม่ได้เกิดจากการฝืนพยายามหรือเร่งรีบ แต่เกิดจากการปรับพลังงานของตัวเอง เมื่อพลังงานของคุณเปลี่ยน Timeline ใหม่ก็จะเข้ามาหาคุณเอง ในวันนี้นะคะ เรามี 4 วิธีง่ายๆ ที่ช่วยเสริมพลังในการ Shift Timeline เป็นธรรมชาติ แล้วก็ส่งพลังให้มากขึ้นมาฝากกันค่ะ วิธีที่1นะคะก็คือการทำสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับจิตที่สูงกว่า หรือเชื่อมต่อกับ Higher Self ในแต่ละวันเราถูกดึงดูดความสนใจไปกับโลกภายนอกเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นข่าวสาร ปัญหา ความวุ่นวาย หรือแม้แต่ความคาดหวังของคนอื่น แต่ถ้าคุณอยาก Shift Timeline อย่างมีพลัง เราต้องกลับเข้าสู่ภายในค่ะ เพราะคำตอบความชัดเจนและทิศทางของชีวิตอยู่ในใจเราไม่ใช่ภายนอก การนั่งสมาธิวันละ 10-15 นาที คือการปรับคลื่นสมองให้นิ่ง สงบ เชื่อมต่อกับ Higher Self หรือจิตที่สูงกว่า คุณจะเริ่มได้ยินเสียงกระซิบจากใจที่จะพาคุณไปในเส้นทางที่ใช่ เราจำได้เลยนะคะ ครั้งแรกที่เรานั่งสมาธิเนาะ ก็มีเสียงจิตในเราค่ะ พูดว่า เพื่อการเติบโตที่สูงกว่าของคุณ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันมีเสียงภายในจริงๆนะ แต่ว่าเราจะต้องนิ่งพอค่ะ โดยช่วงเวลาที่เหมาะแก่การทำสมาธิมากที่สุดก็คือก่อนนอน แล้วก็ช่วงหลังตื่นนอนค่ะ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็นั่งสมาธิทุกวันเลยค่ะ ก็ก่อนนอนนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 40 นาที ส่วนหลังตื่นนอนพอตื่นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนั่งอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 50 นาที เป็นต้นค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยนั่งสมาธิเลยนะคะ ก็แนะนำให้ลองนั่งสัก 5 นาที 10 นาทีก่อน พอเริ่มนิ่ง เริ่มเสถียรมากขึ้น ก็ค่อยๆปรับเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตามคำสอนของเต๋ามีแนวคิดที่สวยงามมากค่ะ เขากล่าวว่าความจริงสูงสุดไม่ได้มาจากการคิด แต่มาจากการนิ่งฟัง ต่อมานะคะ วิธีที่2 คือการตั้งเจตนาหรือ intention ทุกเช้า ให้ชัดเจน คุณอยากอยู่ใน Timeline แบบไหนคะ คุณอยากเป็นใคร อยากรู้สึกยังไง คำตอบเหล่านี้คือเจตนาของคุณค่ะ เจตนาคือพลังนำทางจิตวิญญาณ คือเข็มทิศพลังงาน ที่จะกำหนดว่าคุณกำลังเดินไปใน Timeline ไหน ลองเริ่มต้นทุกเช้าด้วยการถามตัวเองว่า วันนี้ฉันอยากสร้างพลังงานแบบไหน วันนี้ฉันอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองยังไง เพราะทุกการเลือกทุกการคิดทุกการกระทำของคุณในวันนี้กำลังส่งคลื่น เป็นคลื่นพลังงานเพื่อสร้าง Timeline ในวันพรุ่งนี้อยู่ค่ะ วิธีที่3นะคะ คือการเขียน journal ขอบคุณความดีงามที่เกิดขึ้น อีกวิธีหนึ่งที่ทรงพลังมากๆในการ Shift Timeline คือ ขอบคุณในสิ่งดีงามที่มีอยู่แล้ว การขอบคุณเหมือนการบอกจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้วสำหรับความดีงามมากขึ้น คลื่นพลังงานของความขอบคุณเป็นพลังงานที่สูงและบริสุทธิ์มาก มันจะดึงดูดสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ แล้วก็คนที่สอดคล้องกับ Timeline สูงขึ้นเข้ามาในชีวิตของคุณ ลองเขียน journal เล็กๆทุกวัน เช่น วันนี้ขอบคุณตัวเองที่กล้าก้าวข้ามความกลัว วันนี้ขอบคุณจักรวาลที่ส่งความสงบมาในใจ เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนค่ะ ยกตัวอย่างของเรานะคะ เราจะชอบขอบคุณตัวเองมากเลย เวลาเราเคลียร์งานแต่ละวันเสร็จเราก็จะบอกตัวเองว่า เอ้ยวันนี้เธอเก่งมากเลยนะ เก่งมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณลูกค้าทุกคน ขอบคุณซัพพลายเออร์ทุกคน แล้วก็ขอบคุณขนส่งทุกเจ้า อย่างตอนเช้าตื่นนอนมาก็ขอบคุณตัวเองที่ยังมีลมหายใจอยู่ ขอบคุณจักรวาล ฉันเชื่อว่าจักรวาลจะนำทางฉันไปในทางที่ดีเสมอ หรือแม้แต่เวลาเข้าห้องน้ำนะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็จะขอบคุณเวลาถูสบู่เนาะ ก็จะเอามือลูบไปตามแขน ขอบคุณแขนทั้งสองข้างของฉัน ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉันที่ยังสามารถยืนอยู่ได้ ขอบคุณผมอันสวยงามของฉัน ขอบคุณกลิ่นสบู่หอมๆ ขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจ ขอบคุณน้ำเย็นๆที่ช่วยชำระล้างร่างกายและจิตใจของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณไปเรื่อยๆเลยค่ะ แม้แต่สิ่งเล็กน้อยเนาะ หรือแม้แต่การเขียน journal เล็กๆนะคะ การเขียนแบบนี้ไม่ใช่แค่เขียน แต่คือการ activate timeline ใหม่ ทุกครั้งที่คุณเขียนเลยนะคะ ต่อมาวิธีที่ 4 ค่ะ คือการเลือกความคิดคำพูดการกระทำที่สะท้อน Timeline ที่คุณอยากอยู่ เคยได้ยินไหมคะ ความคิดมีพลังสร้างสรรค์ คำพูดมีพลังสร้างสรรค์ การกระทำมีพลังสร้างสรรค์ ทั้งความคิดคำพูดและการกระทำล้วนมีพลังสร้างสรรค์ คุณลองนึกถึง Timeline ที่คุณอยากอยู่นะ ถ้าคุณอยู่ใน Timeline นั้นแล้ว คุณจะคิดยังไง คุณจะพูดยังไง และคุณจะตอบสนองต่อปัญหานั้นยังไง เคล็ดลับคือ act as if หรือทำราวกับว่าคุณอยู่ตรงนั้นแล้ว ถ้าคุณอยากอยู่ใน Timeline ที่รักตัวเอง ให้เริ่มพูดกับตัวเองด้วยความรัก ถ้าอยากอยู่ใน Timeline ที่มี abundance ให้คิดและรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่ตอนนี้ สิ่งที่คุณเป็น คือสิ่งที่คุณดึงดูด ตามคำสอนของปรัชญาเต๋าเขาบอกไว้ว่า เมื่อคุณหยุดฝืน ทุกอย่างจะไหลมาเอง การ Shift Timeline ไม่ใช่การพยายามบังคับ แต่มันคือการปรับ Frequency จนกลายเป็นธรรมชาติของคุณเอง และนี่ก็คือ 4 วิธีง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยเสริมพลังการ Shift Timeline ของคุณ ขอสรุปอีกครั้งนะคะ วิธีที่ 1 คือการทำสมาธิ เพื่อเชื่อมต่อ Higher Self วิธีที่ 2 คือการตั้งเจตนาชัดเจนทุกเช้า วิธีที่ 3 คือการเขียน journal ขอบคุณความดีงามที่เกิดขึ้น และวิธีที่ 4 คือการเลือกความคิด คำพูด การกระทำที่สอดคล้องกับ Timeline ที่อยากอยู่ ทุกครั้งที่คุณทำสิ่งเหล่านี้นะคะ คุณกำลังปรับ frequency ของตัวเองไปเรื่อยๆ จน Timeline ใหม่ค่อยๆเปิดออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องรีบ เพราะการ Shift Timeline คือการกลับมาที่พลังงานแท้จริงของคุณเอง และจักรวาลจะไหลพาคุณไปยังเส้นทางที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ คุณไม่ได้ฟังเรื่องนี้โดยบังเอิญนะคะ เพราะถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ นั่นแปลว่าคุณกำลัง Shift Timeline อยู่แล้ว ขอให้คุณเชื่อมั่นในเส้นทาง เชื่อมั่นในจักรวาล เชื่อมั่นในตัวเอง ทุกการเปลี่ยนแปลงกำลังพาคุณกลับบ้าน บ้านที่คือความเป็นตัวเองสูงสุดหรือ Higher Self ขอบคุณที่รับฟังกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อให้คนที่คุณรักได้ Shift Timeline ไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ